สวัสดีค่ะ วันนี้เอิร์ธจะมาเช็ดให้ดูนะคะว่าน้ำนมลบคราบดำของเราเนี่ยค่ะ เช็ดออกจริงแบบที่น้ำเปล่าทำไม่ได้นะคะ นี่เลยขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ นี่นะคะ คอที่มีแบบคราบดำฝังลึกนะคะทำยังไงก็ไม่ออกขัดแล้วก็ไม่ออกอันนี้น้ำเปล่านะคะ นี่เดี๋ยวลองเช็ดให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวขอผ้าเช็ดตัวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ให้แห้งก่อน อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะที่เราเช็ด คอแบบเนี้ย เนี่ยนะคะคราบดำคนเห็นเลยว่ามันไม่ออกนะคะ น้ำเปล่าไม่ออกค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่า ถ้าใช้น้ำนมลบคราบดำออกเราของเราเนี่ยนะคะ มันจะ ออก ได้มากกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ฝากถือหน่อยค่ะ อันนี้นะคะเขย่าค่ะ แล้วก็ฉีดลงไปนะคะ ใช้ง่ายๆค่ะ ใช้ได้ทุกวันหลังอาบน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ก้มนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็เช็ดย้ำๆตรงที่มีปัญหานะคะ ใครที่ มีคราบดำฝังลึกบริเวณลำคอ รักแร้ หัวเข่า ข้อศอก ขาหนีบ ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงใช้ได้นะคะ เด็กก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคราบดำจาก เหมือนจะเป็นจากการใส่สร้อย แล้วก็เหงื่อใครฝังลึกนะคะ ประสิทธิภาพของเราค่ะ ก็จะช่วยดึงพวก คราบดำฝังลึกออกมานะคะ จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำนมสกัดพิเศษนะคะ จากญี่ปุ่นเลยค่ะ เราสั่งตรงมานะคะ แล้วก็เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ ตั้งแต่ขายมาไม่เคยมีใครแพ้เลยนะคะ นี่เลยเนี่ยค่ะ ก็จะดึงคราบดำออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย เนี่ยค่ะ คราบดำหลุดนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เช็ดให้ดูเลย ลองไปใช้กันนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ